สวัสดีครับเพื่อนๆ 1989 รายการจอมเกลือนะครับ และนี่เลยนะฮะมาแล้วนะฮะขนมโอเดนย่าแถมการ์ดดราก้อนบอลเด็กนะครับเพื่อนๆนะวันนี้จอมเกลือจัดมา 50 ซองเลยนะครับเพื่อนๆ50 ซองซองละ 20 บาทก็ 1,000 บาทนะเรามาดูกันว่าวันนี้จอมเกลือจะเกลือหรือกำไรกันแน่นะโอ้โห สำหรับการ์ดดราก้อนบอลเด็กนะครับเพื่อนๆนะเขาแถมจากขนมโอเดนย่านะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ part นี้เป็น part ที่ 30 แล้วนะครับเพื่อนๆนะเพิ่งลงเซเว่นเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนะ จอมเกลือก็มีโอกาสได้เปิดมาสัก 4-5 ซองแล้วแต่โหยแต่ออกยากจริงๆเพื่อนๆได้วิบวับแค่ใบเดียวเองนะครับเพื่อนๆนะถือว่าเป็น rate ที่ออกยากมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ นี่นะครับสำหรับการ์ดดราก้อนบอลนะก็จะเป็นอย่างนี้ที่เขาแถมมานะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็จะเป็นลาย ผมจำไม่ได้นะผมเคยดูแต่ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้เคยดูนานแล้วล่ะมี2ใบนะครับเพื่อนๆนี่ รูปแบบซองก็จะเป็นแบบนี้นะก็เป็นการ์ดที่มีหลากหลายรูปนะครับเพื่อนๆนะวันนี้จัดมาเลยนะฮะ50 ซองและนี่นะฮะล็อต0103นี่เขาบอกเป็นล็อตเทพนะครับเพื่อนๆนะเห็นว่าออกเบิ้ลเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เลยจัดมาทั้งเป็น แพ็คแบบนี้นะฮะ8ซองแล้วก็เป็นซองที่เก็บมาตามเซเว่นนะ สำหรับการ์ดที่ตามหากันนะฮะคือการ์ด SSR มี 3 แบบนะฮะแบบละ 100 ใบในประเทศนะเพื่อนๆนะถือว่าหายากมากๆแล้วก็ผมคิดว่ามีมูลค่ามากกว่า 5,000 บาทขึ้นไปเลยนะและยังมีการ์ดที่น่าสนใจและน่าเก็บสะสมอีกมากมายเลยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะยังมีอีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณภาพจากเพจโอดินย่าขนมในตำนานด้วยครับโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจอมเกลือจะแกะตัวนี้ออกก่อนนะมา เรามาลุยกันเลย แกะตัวการ์ดออกก่อนนะเพื่อนๆนะ50 ซองไป มา โอ้โหแค่แกะการ์ดก็เยอะแล้วนะฮะ แกะเทปแน่นมาก อ่ะไปโอเคนะครับเพื่อนๆนะนี่เลยนะฮะกองการ์ดทั้งหมด50ใบนะเพื่อนๆนะ50ซองนะครับเพื่อนๆนะอยู่นี่หมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่เลยนะฮะเป็นการ์ดนะฮะเดี๋ยวจอมเกลือจะแกะลุ้นนะฮะไปเลยนะฮะลุยกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนะซองแรกประเดิมเลยนะครับเพื่อนๆไปจัดไปนะฮะ จัดไปลุยกันเลยมา ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆนะถ้ามีมันจะวิบวับนะ นี่รูปแบบการ์ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเป็นไง นี่ ไป ลุยกันเลยมา ดูซิว่าวันนี้วิบวับจะมาหรือเปล่านะลุ้นวิบวับก่อนนะครับเพื่อนๆนะจอมเกลือไปไล่เก็บตามสาขามานะครับเพื่อนๆนี่ จะเป็นอย่างนี้นะการ์ดธรรมดาก็น่าสะสมนะสำหรับแฟนๆดราก้อนบอลนะครับเพื่อนๆ ไปไล่ตามเก็บมานะแต่ละสาขาโอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บไม่มีอะไรนะครับนี่อย่างเท่อะ มา อันนี้เป็นภาคเด็กนะภาคแรก เป็นภาคแรกๆ ลุยกัน ไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะเลทออกยากนะฮะ การ์ด R ธรรมดาวิบวับเฉยๆยังยากเลยนะครับเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะก็หวังว่าให้มีนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ขาวไปขาวไป <laughs> เอ้ยยังไงกันครับนี่ โอ้โห น่าสะสมนะ การ์ดเขา ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย <laughs> ยาวๆกันเลยนะเพื่อนๆนะ คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ใครเป็นแฟนดราก้อนบอลนี่พลาดไปได้นะ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะ โอ้โห ขาวยาวเลยเพื่อน ขาวยาวเลย ยังไงกันครับนี่ โอ้ย เอ้ย เอ้ย วิบวับ วิบวับ วิบวับเอาไว้ก่อนอ่ะนี่วิบวับนะเพื่อนนะ อ่ะ วิบวับเอาไว้กองนี้นะ เดี๋ยว เอาซองเอาไว้ก่อน ลองไว้ก่อน นี่เราค่อยมาลุ้น เพราะว่าวิบวับเนี่ย เปิดได้ยากนะ แม้จะเป็นระดับ R ธรรมดาก็ยาก <laughs> ไป ลุยกันเลยดราก้อนบอลนะ เฮ้ย วิบวับ วิบวับ เฮ้ย เพื่อนๆ เฮ้ย ขอบทองว่ะ เฮ้ย ผมว่าตัวนี้น่าจะพิเศษนะ เฮ้ย ขอบทองอ่ะ เฮ้ย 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 มันสีทองอ่ะ สีทองเว้ย หือ อือหือ ยังไงกันนี่ สีทอง <laughs> 2ใบแล้ว อ่ะ ใน50 ใน50ซองจะมีวิบวับสักกี่ใบอะ เรามาลุ้นด้วยกันนะ ปึ๊บ โอ้ย มีอะไร โอ้โห ไป ก็ใกล้จะจบภาคนะครับ ไม่ใช่จบภาค จบ part เขาแล้วนะครับ เพื่อนๆนะ สำหรับดราก้อนบอลเด็กนะ ขาวไปจ้า จำชื่อตัวละครไม่ได้แล้วเพื่อนๆ ผมเคยดูแต่น่าจะเป็นภาคดราก้อนบอลแซดนะ ที่ว่าเซลล์มันดูดร่างกันอะดูแบบไม่ได้ลึกหรอก ดูแบบ ตอนเด็กๆอะ ที่ว่ามันพอมันชนะแล้วมันจะกินโดยการดูดเข้าไปในหางมันอะไอเซลล์อะ จำได้ โอ้ย วิบวับมาสอง <laughs> ยังไงกันครับนี่ เอ้ย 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 ผมใช้เวลาหาประมาณ3วันนะครับเพื่อนๆนะไปไล่ตามหา <laughs> เซเว่นนะ คะสาขากันนะ ไม่ได้ซื้อแบบทีเดียวนะเพราะซื้อทีเดียวเมื่อผมไม่ค่อยชอบนะ <laughs> ชอบลุ้นแบบ เหมือนตามล่าสมบัติอะไรเงี้ย <laughs> ครึ่งทางเนี่ย เอาไป โอ้โห ขาวยาวๆเพื่อนๆมีวิบวับมา2ยังไงกันครับนี่วิบวับมา2วิบวับมา2ก็จะเป็นเหล่า ตัวละครในดราก้อนบอลนะเพื่อนนะ แฟนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห พัดเด็กพัดเด็กดราก้อนบอลเด็ก นี่นะฮะ คิงปิกโกโลคุ้นๆอยู่ โอ้โห ชินนะอากุแมนนะ จอมเกลือทัน คือก็ทันแหละแต่ไม่ได้ดูนะดูเฉพาะน่าจะเป็นดราก้อนบอลแซดนะที่น่าจะเป็นช่อง9การ์ตูนที่เขาเอามาออกนะ ตอนวันเสาร์อาทิตย์อะ ไม่มีอะไรนะเพื่อนนะนี่ คีเลนเหรอคีรินและโกคูนะ รู้จักแต่โกคูอะ เอาไปลุย ได้วิบวับมาแค่2โอ้โห ยังโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิบวับวิบวับ วิบวับมาวิบวับมา3แล้วเอา ไปลุยกันต่อ เอ๊ะทำไมมันเหมือนได้การ์ดซ้ำๆนะ เฮ้ยไปตัดการ์ดหรือเปล่า หา SSR นะครับเพื่อนๆนะเขามี3แบบนะ3แบบอย่างละ แบบละ100ใบในประเทศนะเพื่อนนะ มี run number ด้วยโอ้ยวิบวับอีกแล้ว <laughs> ล้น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  วิบวับวิบวับ แค่ R ก็ดีใจแล้วเพื่อนๆทำการ์ดสวยนะ การ์ด R ก็สวยละ1 2 3 4เอาไป50ซอง ได้วิบวับมา4 ไป ลุยกันยาวๆลุยกันยาวๆผมใช้มือแกะไม่ได้นะ มันต้องใช้ กรรไกรตัด ยาวไปยาวไป ยาวไปจ้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้การ์ด3ใบ <laughs> ใช่ปะเฮ้ยการ์ด3ใบเอาลุ้นใบนี้ก่อน เขาใส่ผิดนะ โอเคไม่มีอะไร เอ้ามาลุ้นใบนี้กัน3 2 1ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่มีอะไร <laughs> ได้การ์ด3ใบเฉย เบิ้ลนะเบิ้ลเอ้ยไม่เบิ้ล3 3ไม่ได้เรียกเบิ้ล อ่ะไป ไม่มีอะไรนะ ครึ่งทางยังเนี่ย <laughs> ว้าย <laughs> พันผ้าพันแผล เออ วิบวับ4นะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตกใจออกมาเฉยเลยเพื่อนๆ เออนี่ออกมาเฉยเลย <laughs> เป็นดราก้อนบอลนะมีดาว2ดวงแล้วเพื่อนนะโอ้โหออกมาเฉยเลยแหม ไม่ใช่ลุ้นเลยอันนี้ เอาไว้ดีก่อนนะ อ่ะมา เป็นดราก้อนบอลนะดาว2ดวง สรุปมี5นะ1 2 3 4 5อ่ะวีปั๊บ5เฮ้ยอันนี้เหมือนจะน่าจะเป็นดราก้อนบอลเหมือนกันละมั้ง คล้ายๆกันอ่ะ ผมว่าน่าจะดราก้อนบอลเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยมี5มี5เพื่อนๆ50 ซองมี5เฮ้ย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  R เหมือนกันน่าจะการ์ด R นะ ทรงอย่างเงี้ย6แล้ว โอ้โห6แล้ว <laughs> 6แล้วนะไป ไป ลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆ ก่อนตัดก็ เขย่าให้การ์ดมันลงไปก้นถุงก่อนนะ ก้นซองก่อนนะ กัดตัดโดนการ์ดมา แย่เลย เฮ้ย เฮ้ย วิบวับ วิบวับ เอ้ย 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 <laughs> อ่ะ โอ้โห เยอะเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 7 วิบวับ 7 การ์ดวิบวับ ไม่มีอะไรนะ ยาวไป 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 เฮ้ย วิบวับอีกแล้ว วิบวับอีกแล้ว เอ้ย <laughs> ได้อีกแล้ว เย้ <laughs> อ่ะ ไม่รู้ว่าไหนเป็นไหนละ อ่ะ ตัวนี้แล้วกันนะ ขยับกล้องมาหน่อย อ่ะ 8แล้วนะ ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 วิบวับ อ่ะ ยาวๆไป เรามาเปิดลุ้นกันนะ แต่ผมว่าดราก้อนบอลน่าจะเยอะนะ ตัวลูกบอลนั้นอ่ะ ผมว่าใช่แน่เลย ทรงมันคล้ายๆกัน นี่ก็ไม่ใช่นะ ทรงมันคล้ายๆกันเลยอะ เฮ้ย เอาแกะ เนี่ย ขาวๆเงี้ยเยอะมาก เออ อ่ะ โอ้โห ไม่รู้จะเอาใบไหนเลยเพื่อน 9 วิบวับแล้ว อ่ะ 9 วิบวับ อ้าวไปใกล้แล้วเพื่อนๆใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ได้เปิดลุ้นกันแล้ว9วิบวับนะจ๊ะ โอ้โห ลุ้นกันสนุกนะ อ่ะ มา มา เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โห นี่เล่นประกายแสงด้วยมา มา 10วิบวับ <laughs> เดี๋ยวขอจัดโต๊ะก่อนเพื่อน เหลือกี่ซอง 1 2 3 4 ซองลุย เอ้าไป เขย่าเขย่าก่อน ตัดโดนการ์ด จ้ะ ผมว่าดราก้อนบอลเยอะมากนะที่เป็นรูปบอลอ่ะ ยาวไปยาวไป อ่ะ เฮ้ย <laughs> เอาแก้ว <laughs> เฮ้ยได้แก้วโอ้โห เท่าไหร่แล้วมา ซองสุดท้ายจ้า สวยนะเฮ้ย ลายนี้สวยอ่ะ โกคูกับ มังกรนะ อ่ะ มีไหม ลุ้นลุ้นไม่มี ลุ้นลุ้นไม่มี โอเคเพื่อนๆจบแล้ว50ซองนะผมได้วิบวับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใบนะใบแรกที่ผมเผลอเปิดไปนะเป็นรูปดราก้อนบอลมีดาว2ดวงนะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดใบไหนก็ไม่รู้อ่ะเปิดไปเลยแล้วกัน นะเดี๋ยวเรามา recap อีกทีนะครับเพื่อนๆนะว่าเราได้การ์ดระดับไหนบ้างนะอ่ะอันนี้เราไล่เปิดตั้งแต่นี้เลย มา11วิบวับนะ50ซองมา ขอจัดไฟก่อนอ่ะ โอเค นี่นะ อันนี้น่าจะเป็น R ธรรมดาผมว่า น่าจะเป็นการ์ดผมว่าน่าจะเป็น R ธรรมดา หนึ่งแล้ว มาใบนี้ ใบนี้จะเป็นขอบ ขึ้นชื่อว่าขอบทองนะ เหมือนขอบทองนะเพื่อน ขอบทองทอง โกคูด้วย เป็นโกคูด้วยนะ ปั๊บ น่าจะเป็น R ธรรมดา คิดว่านะ เดี๋ยวผมมา recap อีกรอบนะ ว่าผมได้การ์ดระดับไหนบ้าง อ่ะ มา อันนี้ก็เป็นลายเรียบๆนะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวดูตรงนี้ ปุ๊บ โกคูอีกแล้ว ว้าว <laughs> ได้เหมือนกันเลย <laughs> อ่ะ ไป อ่ะ เดี๋ยวขอ นี่ก่อนละกันนะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ส่วนอันนี้ ออกแดงๆนะ ออกแดงๆ เป็นอะไรขอดูชื่อก่อน ไม่รู้อะไรนะ ว้าบ โอ้โห โกคู เดี๋ยวผมมาสรุปนะ เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีว่าผมได้การ์ดระดับไหนบ้างนะ แต่ไม่ใช่ SR นะ SR เขาจะมีเลขหมายเลขกำกับ นะครับ อ่ะ มา ลุยกันต่อ อันนี้เป็นสีทองทองเพื่อนๆ ดราก้อนบอลแน่เลย ไม่ใช่นะ มีเลขหรือเปล่า ไม่มีเลขอะไรนะ อ้าว เป็นดราก้อนบอลจริงด้วย 5 ดาวด้วยนะ ไป ลุยกันต่อ ส่วนอันนี้เป็นลายแบบ bubble นะ เหมือนฟอง อากาศนะ สีฟ้าฟ้าไม่รู้เป็นลายอะไรนะ โอ้ สวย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  3 2 1 ฟุบ โอ้โห อันนี้สวยจังเลยอ่ะ ดูดิ สวยสวยสวย อ่ะ ต่อนะฮะ ส่วนอันนี้ เป็นลายเรียบๆธรรมดานะ น่าจะเป็นการ์ด R ผมว่า อ่ะ อันนี้ ฟองฟอง เอาฟองฟองไว้ก่อน ฟองฟองอาจจะเป็นของดีนะ อ่ะ อันนี้ออกทองทองเรียบๆนะ โอ้2ดาว2ดาวเหมือนกัน ได้บอลมา3ลูกแล้วอ่ะ อ๋อนี่เรียบๆเหมือนกันนะ อ่ะเปิดไม่เรียบๆเป็นเกล็ดๆนะเอ๊ะแต่เป็นเกล็ดๆแบบโมเสก เอ๊ะอันนี้เหมือนการ์ดดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวลุ้นตัวเลขกันก่อน ไปโอ้โห นี่นะ เต่าไปไปเหรอ อ่ะสวยสวยสวย ใบสุดท้าย <laughs> อ่ะลุ้นกันลุ้นกันดีกว่านะ ดราก้อนเรด้า <laughs> เป็นดราก้อนเรด้านะ โอเคจบแล้วนะครับเพื่อนๆนะ11วิบวับกับ50ซองนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะมา recap ว่าผมได้การ์ดระดับอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะไปดูกันเลยโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา recap กันนะครับเพื่อนๆนะโดยรวมแล้วนะครับเพื่อนๆนะจอมเกลือซื้อมา50ซองนะคะสาขากันนะครับเพื่อนๆได้การ์ดวิบวับมา11ใบนะครับเพื่อนๆนะเรามาดูการ์ด ระดับที่จอมเกลือได้กันนะฮะเช็คมาแล้วเนี่ยฮะลายที่เป็นเรียบๆอย่างนี้นะฮะ เรียบๆอย่างเงี้ย เขาจะเรียกการ์ดระดับ R นะเพื่อนๆนะ เรียบๆแล้วก็มี ลายตามที่เขากำหนดไว้นะจะเป็นการ์ดระดับ R นะครับเพื่อนๆส่วนการ์ดที่เป็นลายจุดๆอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นการ์ดระดับ RR นะเพื่อนๆนะซึ่ง ในรูปนะการ์ดในรูปจอมเกลือเช็คหมดแล้วนะเป็นอยู่ในระดับ R และ RR ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะถือว่าเกลือนะจ๊ะ <laughs> โอ้ไม่ได้การ์ดระดับที่สูงๆแร่ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรามา recap กันอ่ะลุยนี่ดราก้อนบอลนะ1ใบดราก้อนบอล2ดาวนะครับอันนี้เป็น5ดาว โกคู อะไรเนี่ยซึรุอะไรเนี่ยเซนนินนะฮะ โกคู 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 นี่เป็นการระดับ RR นะดราก้อนเรด้า แล้วก็ อันนี้นะฮะเต๋าไปไปแล้วก็โกคูนะรวมนะ อ่ะ RR 3นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ การ์ด R ธรรมดา8นะครับเพื่อนๆนะ ถือว่าเกลือใช้ได้เลยทีเดียวนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะถึงการ์ดที่จอมเกลือจะได้จะเป็นระดับประมาณอย่างนี้นะฮะแต่ว่าก็โอเคแล้วนะฮะถือว่า ชอบนะฮะชอบในการ์ดสะสมแล้วก็ในตัวของดราก้อนบอลนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดราก้อนบอลนะไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะเพื่อนนะไปจัดเลยนะฮะเซเว่นแต่ละสาขามีนะฮะช่วงนี้กำลังมีนะ โอเค วันนี้นะฮะก็สนุกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะฮะกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จอมเกลือด้วยนะครับเพื่อนๆนะจะได้ มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเพื่อนๆก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆนะ วันนี้สนุกมากๆเลย จอมเกลือขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ โอ้ย <laughs> บ๊ายบาย